สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราจากร้าน
Unkle'Lele
Unkle'Lele นะครับ ก็วันนี้เรามาทำอะไรครับเนี่ย
ประชาสัมพันธ์เรื่อง Workshop ครั้งที่ 2
Workshop บรรเทาน้ำท่วมนะครับ ครั้งที่ 2 ตอนนี้ที่บ้านเป็นไงบ้าง
ก็ใกล้ใกล้มากแล้วครับร้านเรายังไม่รู้จะเป็นยังไงเลยครับ
ไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็ยังจะจัด Workshop ต่อไปช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเรามีอีกเยอะ คราวนี้เราเล่นเพลงอะไรครับ
นักประดาน้ำ
นักประดาน้ำของ TerraCotta นะครับ เพลงนักประดาน้ำเนี่ยเข้ากับบรรยากาศมากๆ Workshop ครั้งนี้เราจะจัดวันที่
บรรยากาศตอนนี้มาก
6 พฤศจิกายนเป็นวันอาทิตย์ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้แล้วเรา
อยากให้มากันเยอะๆนะครับ มาช่วยกัน
มาช่วยกันนะครับแล้วเจอกัน เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างเพลงนี้กันก่อน โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
บีบหลังมือแค่กระซิบเบาๆไม่ได้นอนถึงเช้าฉันคิดว่าเธอกำลังตาย หยุดฟังก่อนอาจจะจำไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้ อยากจะชวนเดินตามใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั้นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอดูสวยเกินกว่าบรรยายได้แล้วจะคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปาปะดาดา ปาปะดาดาดาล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 าฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป ปาลาลาลาฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป Ah, no, no, na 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 no, no. ลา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 
พี่ดักอะไรเมื่อกี้หน้าเหมือนพี่ไมค์เลยวะ
เริ่มอัดแล้ว เสียก็เริ่มใหม่
เออเกือบตกแล้ว
เฮ้ยเริ่มแล้ว จะเริ่มแล้วครับ ร้อนอ่ะ
เปิดพัดลม ปาปะดาดา ปาปะดาดาดา
เอาใหม่เอาใหม่ลุลา
รู้ลามาอะไรไงวะรู้ลา
ลุลาลา
รู้ลาลา